สวัสดีครับ อยู่กับผมกบ Finish Car นะครับ วันนี้เราได้ Nissan ALMERA Turbo หนึ่งจุดศูนย์ มารีวิวให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ก่อนรับชมนะครับ ฝากกด subscribe ช่อง YouTube Finish Car ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลามีรถใหม่ๆเข้ามารีวิวกันนะครับ แล้วฝากกดถูกใจเพจ Finish Car ด้วยนะครับ จะได้อัปเดตสถานะรถว่ายังอยู่หรือเปล่า โอเค เรารับชมรีวิวกันเลยนะครับ โอเค เราขอเปิดราคาค่าตัว Nissan ALMERA หนึ่งจุดศูนย์ Turbo รุ่น อี แอล ปี สองพันยี่สิบสาม รถบ้านมือเดียวไมล์น้อยเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโล ขอเปิดราคาที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาท ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด ห้า สอง สาม หนึ่ง ผมกบ Finish Car ยินดีต้อนรับทุกสายครับ สภาพสีโดยรวมกันเลยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าตีไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นสีเดิมทุกชิ้นจากโรงงานนะครับผม ไม่เคยทำสีเลยนะครับ แล้วก็มีริ้วรอยมีบ้างนะครับ เล็กน้อย เดี๋ยวจะให้ดูตำหนิกันบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสภาพสีรอบคันนะครับ นี่นะครับ สีขาวมุกนะครับ สวยงามทั้งคันนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับคันนี้ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ มีเสน่ห์สุดๆนะครับคันนี้ต้องบอกนะครับ สวยงามมาก ด้านหลังเขาจะเป็นท่อหล่อนะครับ ท่อคู่แล้วก็มีสเกิร์ตที่เป็นชายสีดำนะครับ ตัดกับสีขาว ข้างหลังมี back sensor สองจุด แล้วก็มีตัวกล้องมองหลังนะครับ นี่ก็จะเรียกว่าหลังคายกนะครับเนี่ยครับ มันจะเป็นเส้นพลาสติกสีดำนะครับ ตัดแล้วก็มีตัว ducktail นะครับ สปอยเลอร์หลังเป็นสีดำ พวกขอบไฟเขาก็จะรมดำหมดนะครับ สวยงามมากนะครับ มีโลโก้ Almera นะครับ นี่นะครับ มีปุ่มตัว Intelligent Key สองจุดเลยนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ นี่นะครับ ต้องบอกว่าสภาพสวยจริงๆนะครับ คันนี้มือเดียวออกห้างนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ สวยมากเลยนะครับ คันนี้ต้องบอกใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มเหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะครับ นี่ครับ เจ้ากุญแจ Immobilizer ของเขานะครับ จะเป็นลักษณะแบบอย่างนี้นะครับ แบนๆนะครับ พกพาสะดวกนะครับ ใส่เหน็บในกระเป๋ากางเกงยีนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับ จะมีปุ่ม Intelligent Key อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ เรามาดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ หน้าจอ Android ขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ใหญ่สะใจมาก แล้วก็มี Air Auto ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องยนต์ลองดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบหก กิโลนะครับ ณ ขณะรีวิวนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเขาจะเป็นแบบเว้าชายด้านล่างนะครับ เป็น D shape นะครับ มีตัว Cruise Control นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี Multifunction ที่พวงมาลัยพร้อมปุ่มรับสายวางสายบลูทูธนะครับ นี่นะครับ มี Airbag นะครับ โดยสภาพโดยรวมสวยนะครับ พวกแผงประตูคอนโซลนะครับ สวยหมดเลย โดยเฉพาะหน้าจอนี่นะครับ เจ้าของเขาติดตั้งตัวระบบ Android มานะครับ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ มีมาพร้อมกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปดูฟังก์ชัน Navigator ก็ได้นะครับ นำทางนี่นะครับ ใช้งานได้ครบเหมือนหน้าจอมือถือเราแปะเข้าไปอยู่ในคอนโซลแทนวิทยุเลยนะครับ นี่นะครับ ก็มี Netflix ด้วยนะครับ นี่ดูหนังเวลาเดินทางไกลๆนี่สะดวกสบายเลยนะครับ แล้วก็ตัวแอร์ก็ยังจะเป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นแป้นปรับอุณหภูมินะครับ เย็นเร็วแน่นอนนะครับ สวยงามจริงนะครับ แล้วก็มีตัวเสียบ ยู เอส บี นี่นะครับ ตัวปุ่มกุญแจ Push Start ที่บอกนะครับ ถึงแม้เป็นตัว อี แอล นะครับ แต่ว่าก็มีปุ่ม Push Start นะครับ มี Multi Function มี Cruise Control ให้นะครับ มีระบบ Idling Stop ให้นะครับ มีเตือนก่อนการชนนะครับ มีตัว ที ซี เอส นะครับ ป้องกันรถขณะลื่นไหลนะครับ กระจายแรงน้ำมันน้ำมันเบรกนะครับ นี่นะครับ มีครบหมดเลยนะครับ ตัวเกียร์จะเป็น Electronic ซี วี ที นะครับ แบบสไลด์นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะขึ้น Standby ให้เลยนะครับ ก็มีรูปรถอยู่อย่างนี้หน้าหลังนะครับ ถือว่าตอบโจทย์นะครับ นี่นะครับ สามารถใช้งาน Netflix ได้ด้วย ภายในต้องบอกนะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันกิโลมาดูมือสองคันนี้ก่อนนะครับ
ใครจะหามือหนึ่งนะครับนะครับ
น้องๆป้ายแดงเลย คุ้มๆจริงนะครับ ด้านหลังนี่ใหม่กิ๊บเลยนะครับ เหมือนไม่มีคนนั่งมาก่อนเลยนะครับ หลังคาฝ้าอะไรดูสวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเบาะแถวสองกันนะครับ อ๋อ เดี๋ยวต้องมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงคอนโซลกลางก็จะมีตัวเบรกมือนะครับ มีที่วางแก้วน้ำสองจุดนะครับ แล้วก็มีพนักพิงแขนแบบมีนวมนะครับ นิ่มนะครับ สัมผัสสบายนะครับ ตัวเบาะเขาจะเป็นเบาะไวนิลนะครับ ก็จะมีแถบสีเทาแล้วก็สีดำนะครับ ตัดกันนะครับ ก็ผมว่าดูแลบำรุงรักษาง่ายดีนะครับ โทนสีดำนะครับ สภาพโดยรวมต้องตีไปประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคันนี้ผมว่าสวยจริงๆครับ คุ้มค่ามากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเบาะแถวสองกันนะครับ ภายในนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ จะเป็นโทนสีเทาดำนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปนั่งดูนะครับ นี่นะครับ ถ้าปรับเบาะเมื่อกี้นะครับ ผมเลื่อนไปนิดนึง ข้างหลังนี่จะกว้างเลยนะครับ ส่วนอันนี้เราด้านหน้าคนขับเราปรับสูงนะครับ เบาะเขาจะมีความ slope นะครับ แม้เป็นรถอีโคคาร์ก็นั่งสบายนะครับครับมองจากภายหน้านะครับ ด้านหน้ามานะครับ นั่งข้างหลังแต่เรามองจากด้านหน้านี่เป็นห้องโดยสารที่กว้างนะครับ ผมว่านะครับน่าใช้มากนะครับโปรงท้ายกันนะครับ ว่ากว้างแค่ไหนนะครับ ต้องบอกว่ากว้างมากเลยนะครับ ดูดิครับ นี่นะครับ มีไฟส่องด้านท้ายด้วยนะครับต้องบอกว่ากว้างจริงนะครับสำหรับรุ่นนี้ และความเดิมนะครับรถไม่มีทำสีน็อตไม่มีแกะสักชิ้นหนึ่งเลยนะครับนี่นะครับน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับ ตามขอบเดิมหมดนะครับ ตามหัวมุมเดิมไฟท้ายเดิมนะครับ มีแต้มนะครับ ครบหมดเลยนะครับ มีแต้มสีจากโรงงานเมจิกมาจากโรงรถยังไม่ได้ cleaning เลยนะครับ เรามารีวิวให้ให้ดูกันก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับ ตรงนี้จะมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ นี่นะครับ ด้านท้ายก็จะมีตัว ducktail นะครับ ตัวยางติดมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นยาง Ecopia นะครับ ของน่าจะเป็นของ Bridgestone นะครับ Ecopia ปียางอยู่ที่ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ดอกยางนะครับ ยังใช้ได้งานใช้งานได้ยาวๆนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับ เรามาดูต่อกันที่เครื่องยนต์เลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร นี่ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เคลมไว้อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลลิตรนะครับ แล้วก็เขามีตัวเสริมที่เป็นตัวเทอร์โบนะครับ ช่วยในการเร่งแซงออกตัวนะครับ รถทำความเร็วอัตราเร่งได้ดีนะครับ แม้กระทั่งตอนต้นและตอนความเร็วสูงนะครับ ผมเหยียบแล้วขับแล้วรู้สึกสนุกมากนะครับ กับ Nissan Almera Turbo คันนี้นะครับ นี่นะครับ สภาพเครื่อง หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ สภาพสภาพใหม่มากนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ แล้วก็ความเดิมของเขานะครับ สติกเกอร์ทุกจุดยังอยู่ครบนะครับ น็อตทุกตัวนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ รถไม่ค่อยได้ใช้เลยจริงๆนะครับคันนี้นี่นะครับ สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ เดิมๆแก้มนะครับ เดิมหมดนะครับ พวก part ที่เป็นคานหน้านะครับ นี่นะครับ เดิมหมดเลยคมหมดเลยนะครับ น็อตไม่เคยแกะสักตัวหนึ่งเลยนะครับ ต้องบอกว่าใครได้คันนี้ไปนะครับ ถือว่าคุ้มคุ้มมากนะครับ ครับเราก็รีวิวให้เพื่อนๆรับชมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจ Nissan Almera Turbo คันนี้นะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด ห้า สอง สาม หนึ่ง นะครับ ผมกบ Finish Car ยินดีต้อนรับทุกสายนะครับ โอเค อย่างนั้นวันนี้เราลากันไปก่อนครับ Finish Car รถสวยจบที่เรา